กันถลอกค่ะแอดเวนนะคะถลายแล้วก็แผลนะคะก็ถลอกนะคะแม่นะคะก็มันก็จะพึงนะคะพึงแผลออกมาก็เห็นนะคะว่าเป็นแผลจริงนะคะแต่โดยรวมก็คือ ปิดยังไงก็ไม่มิดนะคะ <laughs> ยังมีนะคะมือฉมังนะก็เก็บภาพมาได้นะคะ มวนมันสนั่นฮากันไปเลยก็เรียกว่านะคะสังคมโซเชียลพลังหญิงเรานะคะก็ต้องมานะคะพลังหญิงก็ต้องมาด้วยนะคะพลังหญิงนะเธอหมิ่นเกียรติฉันมากเลยนะนะคะกับการที่นะคะไปโฆษณาฉันนะคะว่าไม่ได้แต่งนะคะเป็นเป็นเมียที่ไม่ได้แต่งนะคะแล้วก็เป็นเมียที่นะคะเหมือนกับไม่มีใครเลือกแล้วนะคะเออสามีปัจจุบันถึงได้เลือกนะคะโอ้โหนะคะพูดไปได้นะคะความรักนะคะบางทีมันก็ไม่ได้กะเกณฑ์นะคะทันเวลานะคะจริงไหมนะคะเรื่องแบบนี้นะคะและเห็นบอกว่านะคะก็ไม่ได้พูดถึงนะคะเอ่อมีการนะคะชมนะคุณพอลลี่นะคะสวยนะคะช่างตั้มก็ดูสะอาดสะอ้านดูหล่ออ่ะเหรอคะโอ้โหนะโอ้ย ฟังแล้วนะสยิวยังไงไม่รู้นะสยองด้วยก็ได้นะคะ เอฟ ซี ทั้งสยิวแล้วทั้งสยองเลยนะคะฟังเสียงนะคะของนั่นแหละนะคะจากช่องต้นฉบับนั่นเองนะคะเบนก็ยังว่าโอ้ย นะแต่ไม่เป็นไรนะคะก็ดีเหมือนกันนะคะก็ทำให้สังคมมองออกแต่บอกนะวันนี้นะคะขอสังคมพลังหญิงเรานะคะนะคะแต่งไม่แต่งไม่ใช่ปัญหานะคะทุกคนมีสามีเหตุแล้วก็มีผลกันทุกคนนะคะอันนี้แอดเป็นกำลังใจให้นะคะของแอดเนี่ยแต่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ปกตินะคะเรียกเอ่อสองผัวเมียสวนยางนะคะทำไมมีอีขาเบียดมาด้วยนะคะก็เลยไม่เข้าใจนะคะแต่โดยรวมก็ตั้งใจใช่ไหมนะคะตั้งใจเรียกใช่ไหมตั้งใจเรียกอีขาเบียดใช่ไหมนะคะก็อ่านั่นแหละนะคะเราก็ต้องนะคะเรียกนางนะคะอืม แบบให้สาสมนะคะกับที่นะคะมาเรียกเรานะสมญานามนะอะไรประมาณนี้ <laughs> อ่านะก็ได้อรรถรสไปนะ เอฟ ซี บอกได้เลยนะคะอรรถรสไปเลยนะคะก็สำหรับนะคะทัวร์วันนี้ก็ทัวร์พลังหญิงของเราเนี่ยแหละนะคะเพราะเพราะว่านะคะคือต้องพูดนะคะว่าศักดิ์ศรีนะคะผู้หญิงเรานะเพราะโดยรวมนะเอ่อ ปมนะคะเป็นปมที่ว่านะคะเราไม่ได้แต่งเนี่ยก็ถือว่าเป็นปมอยู่แล้วนะผู้หญิงเรานะอันนี้พูดถึงผู้หญิงเรานะศักดิ์ศรีผู้หญิงนะสังคมพลังหญิงนะคะมาเลยนะวันนี้นะคะบอกเลยนะใช่นะคะจะเป็นรุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นเหลนเรานะคะก็คิดเหมือนกันนะคะก็อยากให้เอ่อได้ตกได้แต่งนะคะเป็นงานเป็นการให้มันเรียบร้อยถึงแม้จะงานใหญ่งานเล็กก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะก็พิจารณากันใช่ไหมคุณจันดีนะใช่ไหมพี่เอ่อพี่มาลาตีนะคะใช่ไหมคะนะใช่ไหมวันนี้ขอพลังหญิงนะคะให้กำลังใจกับพี่พอลลี่นะคะแต่งแน่นอนค่ะนะคะแล้วก็สมศักดิ์ศรีมากนะคะ เอฟ ซี นะคะแม้ใคร อันที่เพิ่นนะคะไปนินทานะคะคอมเมนต์แบบนั้นนะคะก็เรียกว่ารับทัวร์ไปนะคะแต่เห็นนางว่าไม่ให้ค่าค่ะเอาแล้วใครให้ค่านะคะแต่จะมาบอกนะย้อนหลังเลยว่านะคะเอาเอ่อพอลลี่กับช่างตั้มนะคะก็พูดนะคะถามจริงเหอะนะคะคุณลืมไปหรือเปล่านะคะในกรณีที่นะคะ พี่ตั้มและพี่พอลลี่เนี่ยไปขอความช่วยเหลือจากคุณนะคะแล้วคุณไม่ให้เนี่ยพอเข้าใจนะเอ่อเราให้เหตุผลอะไรต่างๆนะแล้วพอเข้าใจแต่ไม่ใช่นะคะคุณออกมาพูดนะคะในหน้าโซเชียลนะคะว่าอุ๊ยนะเอ่อไม่ให้ยืมเงินสองหมื่นอ่าก็ออกมาพูดอย่างงู้นอย่างนี้แบบนี้แบบนั้นคุณไม่ได้ให้นะคุณต้องเข้าใจคุณไม่ได้ให้แต่เชื่อเถอะว่าถ้าคุณให้เนี่ยคุณต้องพูดเยอะกว่านั้นแต่เพิ่นว่าคุณไม่ได้ให้คุณก็ยังนำเขาออกมานะคะวิพากษ์วิจารณ์ เป็นไงคะหญิงนะคะฝรั่งเศสนะฟังสิคะฉะนั้นนะคะตามนั้นเลยนะคะเห็นไหมคะคุณชอบเหรอแบบเนี้ยเออเพราะยังไงเดี๋ยวคุณหมดโปรโมชั่นนะคะ เชื่อไหมเขาก็จะทำอะไรคุณคะเทสิคะเทเหมือนหมูเทเหมือนหมาเลยก็ว่าได้นะยิ่งแก่ๆแบบนั้นด้วยนะคะเนาะก็คงจะฮ้องโหยโหยหวนหวนนะคะอยู่ที่ไหนคะต่างประเทศ เออนั่นแหละนะ เอฟ ซี ไม่ต้องเปลี่ยนเรื่องนะคะที่ไปบอกว่าเอ่อ อะไรนะ พอลลี่นะคะอะไรประมาณนี้พอลลี่ช่างตั้มใช่ไหมในขาเบียดจริงๆนะ น่าจะชี้นะคะมาทางนี้มากกว่านะคะดูทรงแล้วนะคะเพราะอะไรคะเพราะว่านามนี้นะคะ เรียกแบบมานมนานเลยค่ะพี่มาลีจริงนะคะพี่พี่มายนะคะอ่ะแต่ตามนั้นนะคะแต่วันนี้ก็ขอพลังหญิงเรานะคะประนามนะคะสำหรับคนนะคะที่ไปเอ่อ พูดถึงนะคะว่าคนนั้นแต่งคนนี้ไม่แต่งนะคะเอ่อตามนั้นนะคะเพราะอะไรคะเพราะผู้หญิงเรานะคะการมีงานแต่งงานนะคะก็เป็นสิ่งที่ประทับใจภูมิใจนะคะแต่ที่เพื่อนไม่แต่งนะคะอาจจะมีภารกิจหรือมีเหตุมีผลของเพื่อนไปนะคะและอย่าไปบอกนะคะเอ่อ กำกำกวงกวงไปพูดแบบอะไรนะคะหลอกหลอกลวงลวงเขาอีกนะคะพูดไม่จริงแถมนะคะจริงไม่จริงนะขออนุญาตนะคะฟังจากช่องจริงนะอันนี้ฟังจากช่องเลยนะเขาบอกว่านะคะเป็นช่องจริงนะคะ เป็นช่องจริงที่พูดด้วยนะคะคอมเมนต์ไปพูดนะ เอฟ ซี ลองนึกดูแล้วกันนะเออ จิตใจเป็นยังไงล่ะคะแถมนะคะอีขาเบียดนะอ้าวนะคะไม่บอกว่าพอลลี่แล้วนะคะบอกกับเอ่อบอกมันบ้างเด้อเขาได้นางงามด้วยนะคะอุ้ยคุณพอลลี่เมื่อก่อนนะสุดยอดนะคะ ลำนะคะลำเอ่ออะไรนะล่าสุดนะแอนเบนจำได้ตอนนั้นนะคะแต่แอนไม่รู้ว่าเขาแต่งงานตอนไหนนะคะนี่แอนเบนพูดจริงๆนะคะแต่เบนไปเจอเขาที่งานโรงเรียนนะคะเขาแต่งตัวมาลำอวยพรให้กับนะคะคุณพ่อคุณพ่อที่จะเกษียณใช่ไหมคะคุณคุณพ่อเพิ่นคุณพ่อของคุณพอลลี่นะคะที่จะเกษียณอายุราชการนะคะก็อายุราชการครูนะคะก็คุณพอลลี่เนี่ยแต่งตัวสวยมากนะคะแล้วก็ไปรำให้โอ้ยตอนนั้นนี่อย่าถามถึงตอนนี้นะคะตอนนี้ก็เลยได้ได้อะไรที่มันนำหน้าว่าขาเบียดใช่ไหมคุณปูนะคะอีขาเบียดนะคะอืมจริงๆอ่ะ เมื่อก่อนเนี่ยเขาระดับไหนนะคะคุณเทียบเขาไม่ได้เลยนะคะหน้าตาผิวพรรณเนี่ยยังไงคุณพอลลี่เขาก็ชิงก่อนแน่นอนนะคะเขาสวยค่ะสวยหุ่นดีนะแน่นอนนะคะสวยหุ่นดีนะคะจนชนะใจนะคะช่างตั้มนะคะรีบมาไวๆนะคะสองแสนห้าทอนบาทเดียวนะคะทองสองบาทด้วยโอเคนะ <laughs> โอเคนะแอดเวนก็นะคะพูดถึงนะคะนี้ก็ให้กำลังใจนะคะพี่เพื่อนทั้งสองนะแต่บอกได้เลยนะคะคุณพอลลี่สวยนะคะแถมนะมีอาการเหมือนประมาณว่า พูดในช่องนะคะในช่องตัวเองนะคะแบบว่าเอ่อ รีบนะคะรีบเอ่ออะไรนะคะเขาเรียกว่าใจดีสู้เสือนะคะคือพูดผิดไปแล้วนะคะขอโทษแทนไปแล้วด้วยนะคะก็เลยแบบเหมือนกับการมียกยอว่าอุ้ยสวยกันทั้งคู่นะคะอย่างงู้นอย่างนี้แบบนี้แบบนั้นนะคะนี่แหละนะคะ เอฟ ซี ความที่ไม่รู้นะคะอยากเอาไปพูดนะคะเนี่ยละนะและแถมพูดนะคะในหมู่บ้านไม่เป็นนะคะต้องพูดนะคะนอกทวีปไปด้วยนะคะก็เลยจังๆนะคะวันนี้นะคะสวยรวยเก่งแม่นค่ะพี่ดารณีนะคะ คุณพอลลี่เขาสุดยอดนะเรียนก็ กว่าเบนซ์อีกนะแล้วก็สวยนี่ก็โอ้โหระดับเลยนะเพราะว่าเขาก็ประลองเวทีมาหลายเวทีนะจริงนะเขาก็แสดงออกด้วยนะคะฉะฉานด้วยนะคะ เอฟ ซี นะและหน้าเขารับแขกนะถึงแม้ว่ารูปร่างหมายถึงว่าหน้าเนี่ยไม่เรียวลูกไข่นะแต่ว่าโดยรวมคุณพอลลี่เขานะคะสมส่วนแล้วก็ดูสวยมากนะเมื่อก่อนนะแต่ตอนนี้นะคะเป็นธรรมดานะคะเป็นคุณแม่แล้วนะคะเนาะก็ต่างๆนานาไม่ว่ากันนะคะเพิ่นบอกว่ามาไกลแล้วนะคะแต่ถ้าเมื่อก่อนนี่โอ้โหอันที่อันที่เอาเขาไปนะคะไป นอกโซเอ่อหมายถึงว่าส่งเขาออกมานอกโซเชียลเนี่ยพูดถึงเขาในโซเชียลรู้ไหม ไม่ได้ติดอันดับหรอกนะคะเตี้ยก็เตี้ยนะคะเออดำก็ดำนะคะ เออคิดไปแล้วกันนะคะจะขนาดไหนแล้วกันนะคะหาตรงนั้นไม่มีแต่หญิงด้วยกันที่แหละนะจริงไหมนะคะแมนบอรถเบนซ์พูดถูกใจแม่เลยนะ <laughs> สวยรวยเก่งแล้วก็ฐานะดีด้วยคุณคุณพอลลี่เขามีพื้นฐานอยู่แล้วนะคะพื้นฐานพื้นฐานอยู่แล้วก็แล้วก็เอ่อคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็สร้างสร้างไว้อยู่แล้วนะคะคุณอะไรไปบ้างนะนิดๆหน่อยๆนะคะกลยุทธ์ต่างๆนะก็โอเคนะคะก็เรียกว่าตอนนี้ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จนะแต่แต่ถ้าคิดโดยรุ่นๆกันนะก็น่าจะสร้างเนื้อสร้างตัวมาด้วยกันนะเพราะว่าถ้ารวมพ่อไอ้เบนก็แต่งปีห้าหนึ่งเนาะคุณพอลลี่ก็แต่งมาก็ปีห้าสองแต่โดยรวมคุณพอลลี่เนี่ยเขาเป็นคนพื้นที่อยู่แล้วนะคะแล้วก็โดยรวมฐานะคุณพอลลี่ก็ใช้ได้เลยนะก็ถือว่าแบบสุดยอดนะนั่นแหละนะคะสิอืม โอ้ต้องพูดเลยนะคะเรื่องนี้ ไม่พูดไม่ได้นะคะอันนี้ไม่มีอะไรหรอกนะคะเพราะว่าเอ่อแอดเพิ่งจะรู้จักนะคุณพอลลี่ จริง ๆ ก็เมื่อติดติดตามนะคะช่างใหญ่หนุ่มฟ้าสวนผักก็สวยเขาเก่งกันทั้งคู่ค่ะ ขยันนะคะเมื่อก่อนก็เปิดนะเป็นร้านซ่อมนะซ่อมรถปะยางนะคะงานอะไรก็ทำนะคะทั้งหมดเลยนะก็ถือว่าเป็นคนขยันนะคะขยันขันแข็งทำมาหากินนะคะ จริงนะก็เรียกเพราะมันก็เหมือนกับเป็นนะเหมือนกับช่วงวัยที่เรานะคะสร้างเนื้อสร้างตัวอะไรมีครอบครัวก็สร้างเนื้อสร้างตัวอะไรประมาณนี้นะคะโหถ้าเมื่อก่อนนะคะสาวๆก็โอ้ยนะคะอย่าให้ว่าวนะคะสวยดีนะ